เดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์ปัญหากันเนาะนะครับสำหรับการเคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์เนาะ ข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าขว้างก้อนหินออกไปทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวระดับ ด้วยอัตราเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที กำหนดให้ค่า g ของเรามีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ จงหาว่านานเท่าไหร่ก้อนหินจึงจะถึงพื้น นะนานเท่าไหร่ก้อนหินถึงจะจึงจะถึงพื้น ข้อขอไข่นะครับก้อนหินขึ้นไปได้สูงสุดเท่าไหร่ คอควายนะครับก้อนหินตกไกลจากจุดที่ขว้าง นะครับ นะครับจากจุดที่ขว้างเนี่ยเท่าไหร่ เนาะ อ่าเพราะนั้นนะครับโจทย์แบบนี้เขาไม่ได้กำหนดรูปมาให้เนาะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก่อนเลยก็คือวาดรูปนะครับ เขาบอกว่าขว้างก้อนหินออกไปทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวระดับ ถูกไหมครับโจทย์ไม่ได้บอกมาว่านะครับ เราเนี่ยขว้างออกมาจากตึกหรือเปล่าหรือเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้นการขว้างออกมาจากพื้นระดับนะครับหรือจากแนวระดับเนี่ยความหมายของเขาก็คือเป็นอย่างนี้ ขว้างวัตถุออกไปด้วยความเร็วต้นอยู่ วัตถุนี้นะครับก็จะมีการเคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์ ตกลงสู่พื้นระดับเดียวกัน ตกลงสู่พื้นระดับเดียวกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นมุมที่เขาใช้ในการขว้างก็คือมุม สี่สิบห้า องศาถูกไหม นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะโจทย์แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นการขว้างแบบนี้นะครับเราจะได้ว่า เอส วาย จะเท่ากับศูนย์เนาะ โจทย์ต้องการถามหาว่านานเท่าไหร่ก้อนหินจึงจะถึงพื้นดิน นะจึงจะถึงพื้นดินก็คืออยากจะดูว่าตั้งแต่เริ่มยิง จนวัตถุเนี่ยตกถึงพื้นเนี่ยใช้เวลาเนี่ยเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นใช้เวลาเท่าไหร่นั่นคือหัวใจของเราเนี่ยหรือดาวของเราเนี่ยมาอยู่ณตำแหน่งที่ตก ถูกไหมแต่ว่ากอไก่นี้ต้องการหาเวลาเนาะนะครับต้องการหาเวลา อ่าเพราะนั้นลองมาพิจารณาก่อน นะนักเรียนจะหาเวลาได้จากแกน y นะหรือแกน x ก็ได้แต่ในที่นี้ดูแล้วเนี่ยนะครับแกน x เขาไม่ได้ให้ความไกลมานะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะพิจารณาหาเวลาจากแกน y จะง่ายกว่าเนาะ กอไก่นะครับ หาเวลานะครับจากการ พิจารณาแกน y เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาแกน y นั่นหมายความว่าต้องดูว่าโจทย์เนี่ยมันให้ องค์ประกอบของแกน y อะไรบ้างถูกไหมครับสิ่งที่เรียนรู้ก็คือโจทย์ให้อะไรมาฮะ โจทย์ให้ uy ซึ่ง uy มีค่าเท่ากับ u sin สี่สิบห้า ถูกไหมได้จากการแตกเวกเตอร์ นะครับนักเรียนแตกมาเนี่ยเป็น uy เนาะมีค่าเท่ากับ u sin สี่สิบห้า แต่นักเรียนแตกไปอีกแกน x ก็จะกลายเป็น ux เท่ากับ u cos cos สี่สิบห้า นะครับ รู้ตัวแปร sy ซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์เนาะ รู้ g นะ g ในที่นี้สวนทางกันก็จะต้องติดลบสิบให้เขาด้วย ต้องการหา t นะว่า t มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสูตรสังเกตว่าสูตรจะเหมือนเดิมเลยเนาะว่าจะได้ว่า จากสูตร นะครับ sy มีค่าเท่ากับ uyt บวกหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง สูตรนี้เนาะ แทนค่าเข้าไปนะครับ เราจะได้ว่า sy คือศูนย์ uy ก็คือ u sin สี่สิบห้านะ u ก็คือ สิบ ถูกไหมครับ แทนค่าเนาะ ซึ่ง sin สี่สิบห้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ sin สี่สิบห้า ก็คือ square root สองส่วนสอง ถูกไหมครับ อ่าคูณกันเนาะ สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด เมตรต่อวินาที ถูกไหมนะครับ อันนี้ก็คือความเร็วในแนวแกน y เนาะ เพราะฉะนั้นกันนี้ก็กลายเป็น เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด คูณอยู่กับ t บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง g ติดลบ เป็นลบ สิบ t กำลังสอง ตัดกันอันนี้ก็คือเหลือลบห้า ย้ายพจน์นี้ไปอีกฝั่งหนึ่งซะ เนี่ยก็จะกลายเป็น ห้า t กำลังสอง มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด t t เหมือนกันนะครับ ตัด t ออกสักหนึ่งตัวก็จะเหลือ ห้า t นะ ห้า t มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ดังนั้น t เดียวจะมีค่าเท่าไหร่ ก็คือ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด หาร ห้า ก็คือ หนึ่งจุด สี่หนึ่งสี่ นั่นเองเนาะ หน่วยเป็นวินาที เพราะนั้นเราก็จะได้เวลาแล้วเนาะว่าเวลาที่วัตถุใช้ ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับลองหาอีกนะว่าก้อนหินขึ้นไปได้สูงเท่าไหร่ นะคำว่าสูงเท่าไหร่นั่นหมายความว่า สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาคือตำแหน่งที่มันสูงที่สุดก็คือจุดบนยอดนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นดวงดาวนักเรียนมาอยู่ด้านบน นักเรียนก็พิจารณาว่าตั้งแต่เริ่มยิงจนถึงจุดสูงสุดตรงนี้ วัตถุมี เอส วาย เท่ากับเท่าไหร่ แต่เราทราบว่าณตำแหน่งสูงสุดตรงนี้ ความเร็วในแนวแกน y เป็นศูนย์ถูกไหม อ่าความเร็วแนวแกน y เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นอยากจะดูตำแหน่งสูงสุดก็คือต้องพิจารณาแกน y นั่นเองเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นข้อขอไข่นะครับนักเรียนก็ หา เอส วาย max นะครับก็หาได้จาก การพิจารณา แกน y อ่าก็ดูเหมือนเดิมแล้วว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างเนาะ โจทย์ให้ uy ซึ่งมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด g มีค่าเท่ากับลบสิบ vy มีค่าเท่ากับศูนย์ อ่าต้องการหา sy จะมีค่าเท่าไหร่ อันนี้นักเรียนหาสูตรมาดิ โจทย์มันคล้ายๆคลึงกันกับเมื่อสักครู่นี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นข้อขอไข่นักเรียนลองไปวิเคราะห์หาดูเนาะ ส่วนข้อคอควายวัตถุตกไกลเท่าไหร่นะครับนักเรียน คำว่าตกไกลเท่าไหร่นั่นหมายความว่า สิ่งที่เราสนใจนะครับต้องเปลี่ยนจุดละ นะครับเราสนใจคำว่าไกลนั่นคือดาวมาอยู่ตรงปลายนี้ แต่เราสนใจตั้งแต่เริ่มยิงเนี่ยวัตถุตกไกลนั่นคือองค์ประกอบในแนวแกน x นั่นคือแกน x ถูกไหม เอส เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าคอควาย พิจารณาแกน x ดิ ซึ่งแกน x เราวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่มันจะมีสูตรเดียวในการหานะครับนั่นก็คือจาก เอส เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที เพราะฉะนั้นถ้าเรียนรู้จาก ยู เอ็กซ์ นักเรียนรู้จัก t ซึ่ง t เราหามาแล้วนะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เนี่ย นักเรียนก็จะตอบได้เลยว่า เอส เอ็กซ์ นั้นมีค่าเท่าไหร่หน่วยเป็นเมตร นะครับก็จะหาได้เลยข้อที่หนึ่งเนาะ อ่าโอเคข้อที่ข้อนี้ไม่ยากนะนักเรียนนะข้อนี้ไม่ยาก อ่าลองมาดูต่อในข้อที่สองนะ ข้อที่สองเขาบอกว่ายิงปืนทำมุมห้าสิบสามองศากับแนวระดับ นะครับ ถ้าลูกปืนมีอัตราเร็วสามร้อยเมตรต่อวิอยากทราบว่าลูกปืนจะตกไกลจากจุดที่ยิงเท่าไหร่ อ่าอ้าวโอเคนะครับ รูปวาดเหมือนเดิมนะครับจะได้ทราบว่า เราจะวิเคราะห์โจทย์ยังไงได้บ้าง ลูกกระสุนอยู่ที่พื้นระดับแต่ถูกยิงขึ้นไป แบบมีมุมห้าสิบสาม นะครับด้วยความเร็วต้น u เท่ากับสามร้อย เมตรต่อวิ ปรากฏว่าลูกปืนเนี่ย วิ่งไปแล้วก็ ตกลงมาเป็นแบบโพรเจคไทล์ โจทย์ถามว่าเอ๊ะมันอยู่ไกลจากตำแหน่งที่ยิงเท่าไหร่นั่นคืออยากจะหาอะไรครับ อ่านั่นคืออยากจะหาว่า เอส เอ็กซ์ ของเขาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ถูกไหมเพราะฉะนั้นโจทย์ ต้องการหา เอส เอ็กซ์ ซึ่งนักเรียนอยากจะหา เอส เอ็กซ์ นักเรียนต้องไปพิจารณาแกน x ถูกปะ ซึ่งแกน x วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่จะมีสูตรเดียวก็คือ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที แล้ว ยู เอ็กซ์ ทราบไหม ทราบนะครับได้จากการแตก เวกเตอร์เราจะได้ว่า ยู เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ u cos theta แล้ว uy มีค่าเท่ากับ u sin theta นะครับแสดงว่า ux เนี่ยเราทราบส่วนเวลา t นักเรียนหาได้ไหมอ่ะ t ที่วัตถุเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับในที่นี้นักเรียนต้องพิจารณาแกน y ร่วมด้วยนะครับนักเรียนก็จะหาเวลาออกมานะโจทย์ก็คล้ายคลึงกันนักเรียนก็พิจารณาแกน y เพื่อที่จะหา t ก่อนสูตรก็จะเป็นแพทเทิร์นเหมือนในข้อกอไก่นี้นั่นเองนะ นะครับเพราะนั้นได้เวลามาแล้วนักเรียนใส่มา เอามาใส่ในสูตรนี้นะครับนักเรียนก็จะได้ เอส เอ็กซ์ ออกมาเป็น สิ่งที่เราได้ละนะสิ่งที่เราต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้นทำโจทย์ฟิสิกส์เนี่ยเวลานักเรียนทำเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยนักเรียนต้อง ขยันนะขยันที่จะวาดรูปอย่าไปคิดในใจนะครับนักเรียนต้องคิดนอกใจนะครับก็คือวาดรูปมันออกมานะว่าจากโจทย์ยาวๆเนี่ยมันเป็นรูปยังไงนะครับรูปจะซ้ำกันก็ไม่เป็นไรนะครับวาดเพื่อที่จะให้เราเข้าใจ นะครับแล้วเราก็จะมองภาพมันออก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะมี g มาเกี่ยวข้อง เพราะ g ของเรามันจะติดลบไปโดยปริยายเลยเพราะว่าทิศบนเนี่ยเป็นบวกถูกไหม อืมนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องวาดรูป พอวาดรูปเสร็จปุ๊บโจทย์ต้องการหาอะไรใส่ไว้ก่อนนะแล้วเราก็มาดูว่าเราได้ตัวแปรครบหรือยัง ถ้ามันยังไม่ครบ ก็ต้องหาสูตรประกอบเพื่อจะหาตัวแปรบางตัวนะเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะนะครับข้อที่สอง โจทย์ลงตัว อ่าลองดูข้อที่สามสิล่ะนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่านักทุ่มน้ำหนักทีมชาติไทยทุ่มลูกเหล็กออกไปด้วย ความเร็วยี่สิบเมตรต่อวิ เขาบอกว่ามันจะทุ่มไปได้ไกลเท่าไหร่อ่ะ อ่า ทุ่มน้ำหนักเขาเป็นยังไงครับการทุ่มน้ำหนัก อ่า การทุ่มน้ำหนักก็เราจะมีคนอยู่ถูกไหม จากนั้นเนี่ยนะครับเราเอา ลูกน้ำหนักเนี่ยวางไว้ที่บ่าเราตัวเนี้ยอ่าหรืออยู่ในแนวระดับบ่า จากนั้นเราทุ่มเราทุ่มคือเราดันนะครับลูกน้ำหนักของเราเนี่ยออกไปตรงๆนะออกไปตรงๆดันออกไปตรงๆด้วยแรงของมือเราเนี่ยจากนั้นเนี่ย นะครับ เราก็จะดูว่าลูกน้ำหนักของเราเนี่ยมันไปตกตรงไหนนะครับตกตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้น ก็คือดันออกไป นะดันออกไปตรงๆแบบนี้ จากนั้นลูกน้ำหนักของเราก็จะเคลื่อนที่แล้วก็ตกลงตุบ โจทย์อยากถามหาว่า นะครับมันทุ่มได้ไกลเท่าไหร่ล่ะถ้ามันทุ่มออกไปด้วยความเร็วต้นเท่านี้ นะก็คือต้องการหา เอส เอ็กซ์ นะว่ามีค่าเท่าไหร่ อืม เพราะฉะนั้นรูปของเราเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแบบนี้นักเรียน นะมันคล้ายๆกับว่าเรามี วัตถุหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยเราให้วัตถุเคลื่อนที่ออกไปในแนวระดับด้วยความเร็วต้น ซึ่งครูบอกแล้วใช่ไหมนะครับว่าถ้ามันเคลื่อนที่ไปในแนวระดับหมายความว่า u ก็มีค่าเท่ากับ ux ด้วย ซึ่งโจทย์ให้มาว่ามีค่าเท่ากับยี่สิบเมตรต่อวิ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ในแนวระดับ uy มีป่ะ ไม่มีนะครับ ไม่มี uy เป็นศูนย์ไปเลย ถูกไหมครับ จากนั้นเนี่ยวัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกไปนะครับ แล้วก็ตกลงพื้น สิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือว่ามันตกไกลเท่าไหร่ล่ะครับนักเรียน มันตกไกลเท่าไหร่ เพราะนั้นตกไกลเท่าไหร่นั่นคือต้องการหา เอส เอ็กซ์ ถูกไหมนะเพราะนั้น x s x มันอยู่แกน x นักเรียนต้องหาได้จากการพิจารณาแกน x ซึ่งมีสูตรเดียวเนาะก็คือสูตร เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที อ่าอันนี้ก็คือเป็นสูตรหัวใจที่เรียนจะต้องหาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรียนอยากจะหา เอส เอ็กซ์ ได้ แสดงว่านักเรียนต้องรู้ ยู เอ็กซ์ ถูกไหม ซึ่งรู้แล้วนะครับ นักเรียนรู้ t หรือยัง t ยังไม่รู้ นักเรียนต้องไปหา t ออกมา ซึ่ง t ในที่นี้เนี่ยนักเรียนก็อาจจะพิจารณาจากแกน y ก็ได้นะ เหมือนกับนี่เลยนะครับ พิจารณาแกน y เพื่อจะหาเวลาออกมาเนาะนะว่าเวลาที่ทุ่มจนตกพื้นเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ข้อที่สามนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยลองทำดูนะ แต่ว่าครูจะไกด์ให้กับนักเรียนเนาะว่าเราจะหาค่าตัวแปรนี้อย่างไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำได้นะครับ นักเรียนก็ลองอ่าลองดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ลองดูซิว่านักเรียนมาถูกทางแล้วหรือยังนะครับอ่าทีนี้ลองดูโจทย์ก่อนเนาะเขาบอกว่าขว้างวัตถุจากยอดตึกสูง สามสิบ เมตร ด้วยความเร็วต้น U ในทิศทางลงนะครับทำมุม สามสิบ องศากับแนวราบนะครับวัตถุกระทบพื้นภายในเวลา สอง วินาทีนะวัตถุกระทบพื้นภายในเวลา สอง วินาที ข้อที่หนึ่ง โจทย์ต้องการถามหาว่าความเร็วต้นของวัตถุมีค่าเท่าไหร่ ข้อที่สอง วัตถุจะตกถึงพื้นห่างจากตึกเท่าไหร่ ข้อที่สามนะครับ วัตถุจะตกกระทบพื้นด้วยความเร็วเท่าไหร่ด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ยทีนี้ลองมาดูก่อนเนาะว่าสิ่งที่โจทย์ให้นะครับ นักเรียนรู้ตัวแปรอะไรบ้างที่จะนำไปใช้นะที่จะนำไปใช้เนาะเขาบอกว่าเขาปาวัตถุลงมาด้วยความเร็วต้นอยู่ในทิศทางทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับนะครับ การปาลงมาแบบนี้เนี่ยเราก็จะกำหนดเครื่องหมายได้เลยถูกไหมนะว่ากำหนดให้เลยนะว่าทิศทางลงเนี่ยจะต้องเป็นบวกแน่นอนตามความเร็วต้นนะเพราะฉะนั้นทิศทางขึ้นก็จะติดลบ ขณะเดียวกันเนี่ย G เรามีทิศทางลง G เราก็จะต้องใส่บวกสิบไปด้วยนะบวกสิบไปด้วยนะครับ วัตถุถูกปาลงมาด้วยความเร็วต้น เวลาตั้งแต่เริ่มปาจนตกกระทบพื้นเนี่ยใช้เวลา สอง วินาที แสดงว่าเวลาทั้งหมดเท่ากับ สอง วินาทีนะครับ วัตถุเคลื่อนที่ตกลงมาจากยอดตึกสูงนะครับ แสดงว่าการกระจัดในแนวแกน y หาได้จากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดสุดท้าย โจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับ สามสิบ เมตรนะมีค่าเท่ากับ สามสิบ เมตร อ่ะโอเคนะ ได้ค่าประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจงหาความเร็วต้น u ของวัตถุ ทีนี้ u ของเรามันถูกปาแบบมีมุมแบบนี้ นักเรียนบอกว่าสามารถหาได้ถูกไหม ครับนักเรียนก็แตกสินะครับ ถ้า u แตกอยู่ในแนวแกน x ก็จะมีค่าเท่ากับ ux เนาะ ซึ่ง ux มีค่าเท่ากับ u cos สามสิบ ใช่ไหมนะครับ ทีนี้เหมือนกันเนาะ u นะครับ ถ้าเราแตกสู่แกน y ก็จะมีค่าเท่ากับ uy ซึ่ง uy มีค่าเท่ากับ u sin สามสิบ อ่าสองตัวนี้ นะครับ สองตัวนี้นะครับเป็นตัวหลักสำคัญนะที่เราจะนำไปหา u ได้ เพราะฉะนั้นสังเกตว่านักเรียนจะพิจารณาแกน x หรือแกน y ก็ได้ แต่โจทย์มันจะกำหนดแล้วก็บังคับให้นักเรียนต้องใช้แกนใดแกนหนึ่งในการหาก่อน ถึงจะหาได้ เพราะว่ามันอาจจะติดตัวแปรถูกไหม อ่ายกตัวอย่างเช่น นะถ้าสมมติครู ครูรู้ ux กับ uy เนี่ยนักเรียน นะครูอาจจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะใช้สูตรนี้ก็ได้สมมติครูวาดรูป นะวาดรูปเพิ่มนะสมมติวัตถุ เคลื่อนที่ลงมาด้วยความเร็วต้น u นะครับ ทำมุม ทีต้าอย่างเงี้ย ทำมุมทีต้าอย่างเงี้ย มันก็จะมี ux กับ uy ถูกไหมได้จากการแตกเวกเตอร์ เพราะถ้าเราอยากจะหา u เนี่ยนักเรียนก็สามารถใช้พีทาโกรัสได้ถูกไหม อ่าพีทาโกรัสมันเกิดมาจากไหน เกิดมาจากการนำเวกเตอร์มาต่อกันนั่นเอง เราบอกว่า ux ไปทางขวา นะครับส่วน uy ลงมาต่อแบบหางต่อหัวเนาะ จากนั้นนะครับ แรงละเวกเตอร์ลัพธ์นะหาได้จากจุดเริ่มต้น ไปหาจุดสุดท้ายอันนี้คือ u ถูกไหมครับตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้น u จะมีค่าเท่ากับ square root ux กำลังสองบวกกับ uy กำลังสองก็ได้ นักเรียนจะใช้สูตรนี้ก็ได้ นะถ้าเรียนทราบ ux กับ uy นะแต่ในที่นี้นักเรียนยังไม่รู้ว่า ux เท่าไหร่ uy ก็ไม่ทราบถูกไหมครับ ux ก็ไม่ทราบ uy ก็ไม่ทราบนะครับนักเรียนลองมาดูดิว่าเรานักเรียนเราจะหา u ได้จากตรงไหน นะครับ พิจารณาก่อนเนาะ พิจารณาทีละแกน ลองพิจารณาแกน x นะครับ แกน x เราบอกว่าความเร็วคงที่ถูกไหม ในเมื่อความเร็วคงที่สูตรที่ใช้ในการคำนวณแกน x ก็จะมีสูตรเดียวนะก็คือ sx มีค่าเท่ากับ uxt นะ เพราะถ้าเรียนอยากจะหา ux นะครับหรือจะนำ ux เพื่อที่จะไปหาในสูตรนี้ นะครับนักเรียนจะติด sx ด้วย นะแต่ t เนี้ยเราทราบ ถูกไหมกลายเป็นว่าเราจะติดตัวแปรสองตัวเลยนะครับข้อนี้นะครับถ้าเราอยากจะหาความเร็วต้น แกน x ยังไม่หลุด นะแกน x ยังไม่หลุด นะครับนักเรียนต้องรู้ sx ออกมาก่อน ไม่เป็นไรเนาะนะครับลองดูแกน y บ้าง ถ้าพิจารณาแกน y นะครับก็ดูซิว่าโจทย์ให้อะไรมานะ โจทย์ให้ g มีค่าเท่ากับสิบ ถูกไหมครับ sy มีค่าเท่ากับสามสิบ อ่าแล้วก็อะไรครับ uy ยังไม่ทราบถูกไหมอ่า uy ไม่ เออเรารู้ว่ามีค่าเท่ากับ u u sin สามสิบถูกไหมครับ เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ t ก็สองวินาที นะเพราะนั้นถ้าเราอยากจะหานะครับโดยใช้สูตรของ uy นะเพราะเรารู้ความสัมพันธ์อยู่แล้วว่า uy ของเราเนี่ย มีค่าเท่ากับ u sin สามสิบถูกไหม เพราะนั้นถ้าเรารู้ uy ออกมาเนี่ยนักเรียนก็ย้ายข้างเพื่อจะหาค่า u ได้ เออเพราะนั้นเราลองหา uy ที่ว่า uy มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ uy มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่านี่ครูจะใส่เป็นอะไรเอ่ยไปก่อนนะ และสูตรที่เราจะใช้คืออะไรครับ จากสูตรดูสูตรการเคลื่อนที่แบบ มีความเร่งคงที่ดิ จากสูตรก็คือ sy มีค่าเท่ากับ uyt บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง สูตรนี้เนาะ แทนค่าเลย sy เท่าไหร่ครับสามสิบถูกป่ะ นะครับสามสิบ ก็แทนค่าได้ นะครับ uy ต้องการหานี่ t เราทราบแล้วเนาะหนึ่งส่วนสองคงที่ g รู้แล้ว t รู้แล้วย้ายข้างหา uy ออกมานะเราจะได้ออกมาเนาะว่า uy มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ในหน่วยเมตรต่อวินาที จากนั้นเมื่อเวลาเราทราบ uy แล้วนะนักเรียนก็อ้างเลยนะว่าจาก จากสูตร uy มีค่าเท่ากับ u sin สามสิบถูกไหม ถ้าเราอยากจะหา u เราก็แค่ย้ายไปสินะจะได้ว่า uy มีค่าเท่ากับ sin สามสิบส่วนเอ้ยขออภัย เราจะได้ว่า u มีค่าเท่ากับ อ่า u มีค่าเท่ากับ uy ส่วนด้วย sin สามสิบ นะ แล้วก็หามานั่นก็จะได้ละนะว่า u นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า u นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเพราะนั้นลองดูนะ ลองดูซิว่าจะหาได้ไหม อ่ะนะครับทีนี้ต่อไปในข้อที่สองเนาะ ในข้อที่สองเขาบอกว่าวัตถุจะตกถึงพื้นห่างจากตึกเท่าไหร่ นะคำว่าตกถึงพื้นห่างจากตึกหมายความว่าโจทย์ต้องการถามหาว่าจากจุดที่ปา ไปจนกระทั่งจุดที่ตกเนี่ยวัตถุมีความไกลเท่าไหร่ ต้องการหา เอส เอ็กซ์ ถูกไหม นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหา เอส เอ็กซ์ เนี่ยนะครับนักเรียนก็ต้องพิจารณาแกนอะไรครับ อ่านะครับ หา เอส เอ็กซ์ นะครับก็ต้องพิจารณา แกน x ถูกปะ โดยที่แกน x เราเราทราบอยู่แล้วว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเป็นไงครับ ความเร็วคงที่ เนาะ ในเมื่อความเร็วคงที่จะได้ว่า เอส เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที ใช่ไหมครับอ่า เอส เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที และเองก็สามารถหา เอส เอ็กซ์ ได้นะจากสูตรนี้ นะว่า เอส เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ยู เอ็กซ์ ก็จะทราบแล้วเนาะ t ทราบอยู่แล้วเป็นสองเนาะส่วน ยู เอ็กซ์ นักเรียนจะรู้ยังไง นะ ยู เอ็กซ์ นักเรียนรู้ได้ไงนักเรียนรู้จากความสัมพันธ์เนาะว่า ยู เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ u อะไรครับเนี่ย u cos สามสิบ อ่านักเรียนก็หา ยู เอ็กซ์ ได้จากอันนี้นะเพราะว่าเราทราบ u จาก จากข้อที่หนึ่งแล้ว นะแล้วก็หา ยู เอ็กซ์ ออกมาก่อน นะนำมาแทนใน เอส เอ็กซ์ นะก็จะตอบกันนะว่า เอส เอ็กซ์ นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ในหน่วยเมตร นะ อ่าถัดมาในข้อที่สามเนาะเขาบอกว่า วัตถุจะตกกระทบพื้นด้วยความเร็วเท่าไหร่นะคำว่าตกกระทบพื้นด้วยความเร็วเท่าไหร่นั่นคืออยากจะหาความเร็วที่ ลูกกระสุนเนี่ย ตกกระทบพื้นนั่นคือความเร็ว v ความเร็วปลาย นะความเร็ว v ความเร็วปลายถูกไหมครับเพราะนั้นมันตกลงมาด้วยมุมทีต้าสองนะแสดงว่ามันมีความเร็วในแนวแกน x กับมีความเร็วในแนวแกน y ด้วย ถูกปะ แต่การเคลื่อนที่ในแนวของแกน x เราทราบอยู่แล้วเนาะว่าแกน x ความเร็วคงที่เพราะฉะนั้นความเร็วต้นในแนวแกน x ก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วปลายในแนวแกน x เช่นกัน นะ เดี๋ยวครูจะวาดรูปนะ อันนี้สมมติตกพื้นนะ ตกพื้นนะครับอันนี้เป็น v เนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะมีอะไรครับ ก็จะมี vx กับ vy ซึ่งทำมุมทีต้าสอง นะทำมุมทีต้าสองแบบนี้ อยากจะหา v ทำยังไงครับ นะครับอยากจะหา v ทำยังไงเนาะเราทราบไหมว่า vx มีค่าเท่าไหร่ถ้าแตกเวกเตอร์เนาะ vx จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ v cos theta สองส่วน vy ก็มีค่าเท่าไหร่ฮะ vy ก็จะมีค่าเท่ากับ v sin theta สองถูกปะแต่ในที่นี้เราไม่รู้มุมนะว่ามุมมันมีค่ากี่องศา นะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาค่า v จากอะไรครับอืมจากพีทาโกรัสเนาะ หา v จาก พีทาโกรัส นะครับ เราจะได้ว่า v นั้นมีค่าเท่ากับ square root vx กำลังสองบวกกับ vy กำลังสองนั่นเองนะ โดยที่เราทราบแล้วเนาะว่าโดยที่ ux จะมีค่าเท่ากับ vx เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความเร็วคงที่ นะเพราะว่าความเร็วคงที่เพราะหน้าที่ของเราต้องหา vy มาเติมในสูตรนี้นะเราถึงจะสามารถหา v ได้ นะถึงจะหาค่า v ได้ เพราะฉะนั้น vy หาได้ยังไง ก็หาได้จากการพิจารณาแกน y ถูกปะนะครับ หา vy นะครับจาก การพิจารณา แกน y ก็ดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้อะไร อ่าโจทย์ให้ g มีค่าเท่ากับสิบ นะครับให้ t มีค่าเท่ากับสอง วัตถุตกลงมา sy มีค่าเท่ากับสามสิบ อยากจะหาอะไรอยากจะหา vy ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จะใช้สูตรไหนอะ อ่า ใช้สูตรอะไรครับ sy เท่ากับ vyt ลบเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองก็ได้ นะสูตรนี้ก็ได้เนาะ นะครับแล้วก็แทนค่าไปเนาะ sy สามสิบนะ vy ต้องการหา t เรารู้แล้วนะลบกันซะมีค่าเท่าไหร่เนาะ นะพอได้ พอได้ vy มาปุ๊บ นำ vy เข้าไปแทนในสูตรสีเหลืองครู นะเรียนก็ถอดรูทก็ออกมาแล้วนะว่าจะมีค่าเท่าไหร่ นะอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ แบบทดสอบนะที่นักเรียนจะได้เจอนะจะได้เจอนะครับเป็นในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ โพรเจคไทล์นะเคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์เนาะ